สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม onmyoji arena นะครับใน part ที่ 48 นั่นเองนะครับผมพร้อมกับมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับในวันนี้นะครับก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าคาโอรุจังและก็น้องนกฮูกนั่นเองนะฮะนี้แม่มากันแบบหิ้วตะกร้ามาเลย <laughs> ค่อนข้างจะน่ารักเลยอันนี้ตัวละครมาใหม่ในรอบนี้นะครับเป็นตัวละครที่เป็นตำแหน่ง ADC นั่นเองนะครับหรือว่า Carry ของเรานั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้ก็ผมก็ลองไปเล่นดูแล้วนะครับเป็นตัวละครที่ มี skill ค่อนข้างจะเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเรียบง่ายนิดนึงนะแต่ว่ามันก็มีรูปแบบการเล่นของมันที่แตกต่างจาก carry ตัวอื่นนิดนึงตรงที่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวละครสายที่แบบว่าเน้นใช้ skill นะครับแล้วก็เน้นการจุกเดินไปเดินมาด้วยนะครับเสียงผมอาจจะอุ้ยอุ้ยนิดนึงนะต้องขออภัยนะพอดีว่าเพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งตื่นแล้วก็มาอัดเลยนะฮะนี่โอ้โหแต่ประเด็นที่ว่าการเพิ่งตื่นของเรานั้นจะมีคนเล่นไหมเนาะเอ้าโอ้โหบ่นปุ๊บคือแบบมันมาเลยไงประเด็นอะนะเฮ้ยแต่มันอยู่ที่ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะเพราะว่าตัวละครคาโอรุจังนี่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ มาใหม่นะครับอาจจะโดนจวบจ้าบไปเล่นได้ตัวนี้ <laughs> มาแล้วก็จริงแต่ปัจจัยมาอยู่ที่ว่าเราจะได้เล่นหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเป็นตัวละครมาใหม่นั้นจะได้เล่นหรือเปล่าว่าค้างก่อนเลยเนี่ย โอเคมาแล้วคาโอรุจังฮะ set rune ก่อนเลย เอา skin มาเล่นด้วยนี่ฮะเป็นตัว skin <laughs> ซื้อ skin มาด้วยฮะสร้างขวัญกำลังใจให้กับตัวเองนะฮะนี้เราเจอคาโอรุจังเหมือนกันฮะแล้วฝั่งนู้นก็เป็น support เป็นโฮตารุจังว่ะแต่ไม่ชอบที่เจอตัวซ้ำเลยอันเนี้ยนะบอกก่อนเลยเฮ้ยแต่เรามี skin ว่ะผมว่าเราน่าจะมีความแข็งแกร่งขึ้น 50% จากการได้รับ skin แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นฮะปัญหามันอยู่ที่ว่า lag หรือไม่ lag อันนี้ <laughs> เฮ้ยมาแล้วไปเลยนกน้อยเดี๋ยวเราไปช่วยป่าเขาฟาร์มก่อนอันดับแรกเลยนะอุ้ยเนี่ย skin น้องเขาสวยมากเลยนะฮะมันค่อนข้างจะต่างจากร่างแรกนะร่างแรกผมสั้นร่างอีโวเป็นผมยาวฮะนี้ จึ๊บ โอเคน่าจะช่วยเขาพอแล้วล่ะ <laughs> เกือบลาดเขาแล้วเมื่อกี้ แล้วตัว sup ผมนี่มัน skill มันมีอะไรบ้างวะเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยอะนะ เฮ้ยเขาปาหินมา ปาหินเหรอครัวรู้จังฮะยังไงวะเฮ้ยครัวรู้เฮ้ยโดน stun ด้วยว่ะไอตัวแมลงเมื่อกี้มันเป็น stun เหรอ โดนไปอีกหนึ่งทีอันนี้ เว้ยแต่ support เราก็โดนกดอยู่แล้วเนี่ยนะ แต่ผมก็พยายามกด support ฝั่งนู้นอยู่เหมือนกัน <laughs> โอเคได้อยู่คนละจึกคนละจักเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยละมัดละมัดไม่ใช่ ไม่ใช่ดีละมัดไม่ได้หน้าตาอย่างนี้เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห โดนตาย แลกไหมล่ะ แลกไหมล่ะอันโอ้โหไม่ได้แลกว่ะจังหวะนี้ แต่อย่างน้อยได้ double kill ฮะก็ยังดีโอ้โหแต่ครัวรู้จังมันทำได้แสบมากๆอันนี้ชื่ออะไรนะฟุตาคุจิโฮตารุจังถูกแล้ว <laughs> โฮตารุคุสะ โอเคมีครบ3 skill แล้วนะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมมาอธิบายจาก passive กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ passive ตัวละครตัวนี้น่าจะเป็น ทำได้แสบมากเมื่อกี้ทำได้แสบมาก ทำได้แสบมากเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวตอนแรกบอกจะอธิบาย skill ไม่ใช่เหรอ อุ้ยตัว support กูตายโอ้โหหาย <laughs> โอเคมาอธิบายจาก passive กันก่อนแล้วกันนะครับ passive ตัวละครตัวนี้นะครับก็ทุกครั้งที่ทำการโจมตีโดนศัตรูนะครับก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขึ้นด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติหรือว่าการใช้ skill ก็ตามนะก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขึ้นหมดเลยนะฮะนี้ในส่วนของ passive ก็จะประมาณนี้นะส่วน skill 1ก็จะเป็น skill ปาหินนะครับก็จะเป็น skill สร้างความเสียหายของน้องเขานะครับนะแล้วก็ทุกครั้งที่เรา skill ครั้งที่2นะครับก็จะทำความเสียหาย เพิ่มเติมนะแล้วก็ slow ศัตรูด้วยนะฮะนี้ถือว่าค่อนข้างจะดีงามฝุดๆอันนี้ เรียบร้อยโอเคสวยงามครับผมอุ้ยวันนี้ไม่ค่อยกระตุกเลยว่ะ พอพูดไม่กระตุกปุ๊บแม่งกระตุกเลย <laughs> ยังไงกันแน่อันนี้โอเคในส่วนของ skill 2นะครับก็จะเป็นน้องนกฮูกนะครับจะปล่อยลมหายใจนกฮูกเพลิงออกไปนะฮะ skill 2หลักๆก็จะทำการ slow ศัตรูนะครับแล้วก็ mark หัวไว้แล้วก็จะทำความเสียหายเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่มีสัญลักษณ์ mark อยู่บนหัวนะครับเพิ่มความเสียหายประมาณนี้นะครับส่วน skill 3นะครับก็จะเป็น skill สร้างโล่นะครับสร้างโล่ธรรมดาเลยแต่ว่า จะทำการกัน skill ทุกอย่าง1ครั้งนะฮะอันนี้ถือว่าดีมากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าทำการบล็อก skill หรือว่าบล็อกความเสียหายได้สำเร็จนะครับบล็อก skill ดิความเสียหายธรรมดาไม่นับนะครับต้อง skill เท่านั้นนะครับถ้าทำการบล็อก skill ได้สำเร็จนะครับโคฮารุจังก็จะทำการเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับประมาณนี้นะครับส่วน skill ulti นะครับก็จะเป็น skill บินโผนะครับทำให้มันจะยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ skill ulti มันจะเป็นน้องนกฮูกนะครับจะทำการบินนะฮะบินแล่นถลาลมนะฮะนี้จะทำการสลัดขนนกนะครับใส่ศัตรูรอบๆนะครับที่อยู่ในระยะทางการบินของน้องเขานะครับแล้วก็ skill ulti นะครับก็จะสามารถ mark ได้นะครับโดยการต้อง skill 2เล็งไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามีเครื่องหมายสัญลักษณ์นกฮูกขึ้นบนหัวเห็นไหมฮะถ้าเรา ulti ไปปุ๊บอะ ulti อะเราจะปล่อยขนนกเล็งแต่ตัวนั้นเลยฮะแบบโฟกัสเลยอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะ โบ๊ะโบ๊ะเนี่ยเห็นป่ะมันจะเล็งมันจะมีสายเล็งโคฮารุจังเลยเอ๊ะโฮตารุจังเลยนะเมื่อกี้ถือว่าดีมาก ชิบหายแล้วไม่จริงไม่จริง อย่า <laughs> โอ้โหถ้าเมื่อกี้ช้างไม่มาก็น่าจะรอดนะจากชิรานุอิแต่ว่าช้างมันมาไงเมื่อกี้ <laughs> ประเด็น อุ้ยแล้วเขายังอยู่แถวนี้อยู่เลยว่ะเพื่อนซับถอยเถอะเพื่อนนายเลือดน้อยมากเลยอะ ถอยเพื่อนเราอยู่คนเดียวได้นายจงเชื่อมั่นในตัวเราเฮ้ย บอกให้ถอยเดินไปไหนวะ <laughs> เราอยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจอันนี้จะมีใครสักคนไหมที่มาช่วยเราโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไปนี่กูเพิ่งรู้ว่าอยู่บ้านนี่เกรงใจคนที่บ้านจังเลย เฮ้ยแล้วมึงมาทำไมกันเยอะแยะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเข้ามากันโอ้ยไม่ได้ว่ะป้อมเราจะแตกแล้วอะถ้าเขาโถมป้อมเราแป๊บเดียวมันก็แตกแล้วฮะแล้วเขาก็น่าจะกระทืบเรายังไงล่ะ เฮ้ยน้อง sup ผมเหมือนจะไม่ไหวเลยอันนี้ sup ผมกี่ตัวแล้ววะเนี่ย <laughs> sup ผม5ตัวแล้ว เฮ้ยแต่ว่า carry เขาหายนะฮะเนี่ยนี่ไง carry ที่พูดถึง โจะโจะโจะแล้วผัดกันบินอีกแล้วช็อตนี้ <laughs> โจะ โอเคเดี๋ยวเรากลับแล้วกันนะเพราะเขาบินไปแล้วตัวนี้เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยดีเลยถ้าเกิดว่าบินสวนกันนะแม่ง <laughs> คืออันนี้เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งมั้งพูดถึงข้อเสียนะครับตัวละครตัวนี้นะฮะไม่ใช่มีข้อดีเสมอไปนะไอตอน ulti ที่เราบินโผล่ไปอะฮะคือมันโดนขัดได้นะมันโดนซีซีขัดได้ฮะอันนี้ถ้าเกิดว่าเราโดนขัดไปปุ๊บเราแบบบินตกขึ้นมานี่คือแบบตอนบินอยู่นี่คือไปอยู่กลางวงก็เลยนะอันนี้ถือว่าเป็นข้อเสีย โอ้โหเดี๋ยว โอ้โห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 อะไร เดี๋ยวตอนแรกบอกไม่กระตุกตอนนี้กระตุกแล้วกระตุกจัดเลยตอนนี้ <laughs> เดี๋ยว ปิ้ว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 โอเค เฮ้ย support เราถอยเถอะเพื่อนนะ <laughs> support ผมเป็นโรคอะไรวะทำไมเขาไม่ถอยอะมันมีจังหวะที่เขาแบบเลือดน้อยหลายรอบเหมือนกันนะแต่เขาไม่ถอยอันเนี้ยโอ้โหชิโรนี่เสือกช่ำอีกแม่ง 91 โอ้โหไม่ช่ำไม่แปลกอันนี้ทำไมทุกครั้งทำไมเทียเอาจริงๆนะผมมีโรคอะไรส่วนตัวกับไอตัวโอเทนงูไม่รู้ตัวไอตัวโอเทนงูฮะมันเป็นตัวละครที่ผมมองว่ามันเล่นง่ายมากเลยนะเพราะว่ามันมี skill ที่แบบมันล็อกหัวด้วยแล้วก็ skill มันค่อนข้างแรงมากๆเลยเคลียร์ wave ก็ดีเคลียร์เลนก็ดีอ่ะมันเป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นง่ายมากๆเลยนะเว้ยแต่ว่าสำหรับทีมผมถ้าผมเจอโอเทนงูอยู่ทีมผมอ่ะผมจะไม่เคยเจอโอเทนงูที่มันเล่นเก่งๆโหดๆเลยเว้ยแต่ที่ผมเจอโอเทนงูอ่ะมันจะเป็นตัวละครที่แบบว่าเขาทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมไปเจอโอเทนงูอ่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะแม่งจะเก่งเสมอเลยผมไม่เข้าใจ <laughs> มันจะเก่งแบบเก่งเลยอ่ะแค่แบบโดนสะกิดนิดเดียวก็เจ็บแล้วอ่ะประมาณนั้นอ่ะผม skill ตอดใครได้บ้างเนี่ยต้องมีใครสักคนคอย stun ให้ผมอ่ะอันเนี้ยนะ อุ้ยยังจะโดนอีกเหรอ เฮ้ยมาอย่างนี้มันเป้านิ่งนะเพื่อน เรียบร้อยโดน shutdown ฮะ ตัวโฮคารุจังนี่คือแบบเพิ่มเลือดแรงมากเร็วมาก ปังมาก บับ โอ้โหแล้วไม่ตายจริงไม่ตายจริงไงอันนี้ โอ้โหชิโรนี่แม่งมี passive อันนี้ถือว่าเสียเวลามาก ผมเข้าใจนะทำไมตัวป่าเขาถึงไม่เข้าอ่ะเขายังเวลน้อยอยู่ฮะอันนี้แล้วก็ นะมันมาแบบเขาเรียกไงมันมาดันแบบหน้าบ้านเร็วเกินไปฮะเขาไม่มีเวลาฟาร์มอันนี้ ต้องเข้าใจนิดนึง นี่ผมค่อนข้างเข้าใจนะ <laughs> จากประสบการณ์ที่เล่นตัวป่าแล้วแบบไม่รู้จะเข้ายังไงนะเวลก็น้อย เสี่ยงก็เสี่ยงอันนี้ โอ้ โหไอตัวช้างนี่แม่งเสือกเร็วอีก โอเคฆ่าได้อยู่อันนี้วงใครวะเนี่ยงง <laughs> เฮ้ยตายหมดนะเนี่ยเห็นว่าตัวป่าผมเล่นดีเห็นไหมเขาคอยไปเข้าไปล้วงด้วยนะฮะอันนี้แต่คือนั่นแหละอย่างที่ผมบอกจังหวะเข้าเขาแบบว่ามันเข้ายากนิดนึงนะ โอเคเราได้ถอยเลยถอยเลย ต่อคีไปก่อน เล็งไปเลยเรียบร้อย เดี๋ยวแป๊บนึงเขามีอันเนี้ย โอ้ อย่ากระตุกขอร้องขอร้องขอร้อง ในช่วงวินาทีสำคัญช่วยอย่ากระตุกทีอันนี้ขอร้องเลยอุตส่าห์ฆ่าไอเดี๋ยวชื่ออะไรนะโฮตารุจัง แต่เขาน่าจะไปเอาสิงโตกันนะฮะโอ้โหเลนล่างที่กดมาต้องนานเกือบจะได้ป้อมในช่วงแรกๆเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลยแม่ง <laughs> อยู่คายังไงอยู่คาอย่างนั้นเลยอันนี้เว้ยแล้วเขาได้เจ้าสิงโตไปแล้ว โหเดี๋ยว โอเค เรียบร้อยได้โอเค เยี่ยม ได้ triple kill ใช่ไหมเอ้ายังไม่ตายสวยเพื่อนป่าโอ้โหกูไลฟ์มึงเลยเพื่อน <laughs> นายนี่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนตายกับเราจริงๆว่ะบอกตรงนะอันนี้เฮ้ยเมื่อกี้ผมไม่รู้ด้วยนะว่าชิโรนีมันมี passive ตายเกิดผมลืมไปแล้ว โอ้โหแล้วอยู่เขาก็มาฆ่าชิโรนีให้ขอบคุณครับอันนี้เอ็นได้อยู่นะเอ็นได้อยู่นะ20 วิโคตารุจังอยู่คนเดียวไม่เอาแล้วไม่สนใจแล้วอันนี้ โอเคโอเคตีป้อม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  ชึบชึบชึบ GG ครับ GG โอ้โหตอนแรกง่วงๆอื่นๆอันนี้ตื่นเลยคุณคิดว่าความเป็นมิตรของพันธมิตรเป็นยังไงบ้างกูให้5เต็ม5เลยเนี่ยตัวป่าเล่นดีจริงผมชอบมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมไลฟ์ทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยวถือว่าลำเอียงนะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครคาโอรุจังนะครับผมโอเคครับผมเรามาดูภาพรวมของตัวละครตัวนี้กันบ้างครับว่าตัวละครตัวนี้จะมีเนื้อหามี skin มีประวัติอะไรยังไงกันบ้างนะฮะโอเคเรามาดูทางด้านของ skin กันก่อนแล้วกันนะครับเนื่องจากตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครมาใหม่นะครับ skin ที่มีก็เลยยังมีอยู่น้อยอยู่อันนี้เป็น skin แรกเขานะเป็น skin ร่างแรกร่างต้นเขาเป็นร่าง original เขานะก็จะเป็นคาโอรุจังผมม่วงนะฮะแล้วก็น้องนกฮูกนี่นกฮูกหรือหมีแพนด้าเนี่ยอันเนี้ยหน้ามันเหมือนหมีแพนด้าเลยโอเคอันนี้ก็เป็น skin ย้อมสีเขานะครับอ้าว skin ย้อมสีเดี๋ยวก่อนนะโอเค skin ย้อมสีมา <laughs> skin ย้อมสีก็จะเป็น น้องคาโอรุจังผมดำนะครับแล้วนี่ก็เป็น skin ร่าง EVO นะครับคือผมหยิบซื้อมาเลยเนี่ย <laughs> เพราะว่า skin EVO น้องเขาค่อนข้างจะ
何して遊ぼうか。
น่ารักนะ เป็นผมยาวด้วยฮะ อันนี้ก็เป็น skin rare น้องเขานะครับนะรอบนี้เป็นนั่งสะพานไผ่มานะฮะนี่โอเคเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้นะครับโดนจิ้มโดนสัมผัสไปนะน้องก็จะทำท่าทางยังไงนะฮะมาดูกัน
何して遊ぼうか。
ใช่มีคุณผู้ชมมาบอกว่าตรงไอ้โหมดชื่นชมนี่ใช่ไหม มันจะทำให้เราสามารถนั่งจิ้มตัวละครได้แบบสบายใจมากขึ้นผมเพิ่งรู้นะเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับอันนี้โอเคเรามาลองจิ้มน้องกันนะฮะ
おお
เนี่ยเห็นค่อนข้างกว้างเลยนะฮะ
お <laughs> びっくりした。
น้องทำอะไรอะ <laughs> น้องทำอะไร
私に追いつきたい？ふふん。フクロウはとても速いんだよ。
โอ้ยค่อนข้างจะเป็นน้องนกฮูกที่เชื่องมากเลยนะฮะน่ารักมากอันนี้ <laughs> โอเคเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้นะครับได้ MVP นะครับน้องเขาจะโชว์ท่าทางยังไงนะครับมาดูกัน ก็น่ารักนะฮะอันนี้น่ารักน่ารักน่ารักอยู่ฮะนี้โอเคเรามาอ่านประวัติตัวละครกันบ้างนะครับว่าตัวละครตัวนี้จะมีชีวประวัติยังไงนะครับมาดูกันอ๋อมันดูอย่างนี้มันไม่ใช่ประวัตินี่หว่ามันเป็นเหมือนแบบบทสนทนานะครับอันนี้เรียวตะนะครับเรียวตะนี่น่าจะเป็นผู้ชายใช่ไหมเดี๋ยวเราอ่านชิวๆไปแล้วกันเพราะว่ามันเป็นบทสนทนานะนี่ เรียวตะพูดนะฮะนี้คารุคารุเจ้าอยู่ไหนน่ะไม่ทันไรก็หายไปไหนซะแล้วล่ะเนี่ยเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่านะคารุพูดนะครับแร่ <laughs> ตกใจใช่ไหมล่ะเอ๊ะเรียวตะตกใจจนร้องไห้เลยเหรอขี้ขลาดจริงๆเลยเชียวคนขี้ขลาดเรียวตะพูดนะครับ แง่ <laughs> แง่เลยนะ บ้านะคารุเจ้าทำข้าตกใจแทบแย่นะข้ากำลังเป็นห่วงเจ้าอยู่เลยนะนึกว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคารุเสียแล้วคารุพูดนะครับไม่ต้องกังวลหรอกเรื่องแบบนั้นน่าจะไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนและถ้าเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วก็เจ้านกฮูกจะคอยปกป้องข้าเองเรียวตะพูดนะครับข้าก็จะปกป้องคารุด้วยเหมือนกันนะคารุเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของข้าเลยนะเฮ้ยไอเรียวตะไอหมอนี่ไอเด็กนี่มันร้ายนะเนี่ยมันแอบชอบน้องคารุจังอย่างนั้นเหรอคารุจังพูดนะครับเป็นอะไรไปอ่ะทำไมเรียวตะถึงร้องไห้ไม่หยุดล่ะยาสึเกะพูดนะครับยาสึเกะคือใครวะเนี่ยยาสึเกะคือใครวะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงวะเนี่ยถ้าลงท้ายด้วยเกะมันก็น่าจะเหมือนกับซาสึเกะป่ะน่าจะเป็นผู้ชายไหมนี่คืนนี้พ่อแม่ของเรียวตะไม่กลับมาอีกแล้วนะสิเรียวตะเขาคงต้องนอนคนเดียวอีกแล้วนะนี่มันตั้งกี่วันมาแล้วพ่อแม่ภาษาอะไรกันเรียวตะพูดนะครับพ่อแม่ของยาสึเกะก็เหมือนกันไม่ใช่หรือไงพวกเราต่างกันตรงไหนแง่ แง่อีกแล้วคาโอรุจังพูดนะครับ อย่าร้องไห้นะอย่าร้องไห้ เรามาเล่นเกมกันเถอะ พอเล่นเสร็จและกลับไปที่บ้าน พ่อกับแม่จะต้องมารออยู่แล้วแน่ๆเลย เรียวตะพูดนะครับ จะจริงเหรอ คารุจังพูดนะครับ จริงสิ คารุจังพูดนะฮะ เจ้าฮูก ครั้งนี้ต้องรบกวนเจ้าด้วยนะ เดี๋ยวเจ้าจับจ้องไปที่คนคนนั้นนะ ใช่ คนในชุดขาวคนนั้นแหละ นั่นคือพ่อแม่ของเรียวตะ บินไปหาเขาเลย แล้วข้าจะร่วมมือกับเจ้าเอง แปลงร่างให้ดูน่ากลัวและไปปรากฏอยู่ข้างหลังเขานะ คารุพูดนะครับ แล้วข้าก็จะตะโกนว่ากลับบ้าน รีบกลับบ้าน ไม่งั้นข้าจะกินเจ้าซะ เจ้าก็ต้องทำตามข้าด้วยนะ เจ้านกฮูกพูดนะครับ ฮูกฮูก <laughs> โอ้โหฮุคุโร่จังฮูกฮูกใส่เลยเมื่อกี้ น่าจะเข้าใจที่คารุจังพูดอยู่นะเมื่อกี้เท่าที่ดู คารุจังพูดนะครับ ดีมาก งั้นลงมือกันเลย เพื่อให้เรียวตะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากับพ่อแม่ ลุย น้องคารุจังก็รักเพื่อนเหมือนกันนะฮะนี้ วางแผนกับน้องนกฮูกไว้อันนี้ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครคาโอรุจังและน้องนกฮูกนะฮะน้องฮุคุโร่นั่นเองนะใน part ที่ 48 นี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมจนจบนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบมากๆนะครับก็กดติดตามนะครับถ้าอยากจะแบ่งปันนะครับก็กดแชร์นะครับมีอะไรอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะติชมอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับหรือว่าอยากจะ request เกมอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเช่นกันนะครับอ๋อแล้วก็ฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเพจมีชื่อโอโยนะครับผมพิมพ์ไปตามชื่อช่องก็ได้นะครับหรือว่าจะพิมพ์ไปว่าแฟนเพจ OHY ก็ได้ขึ้นเหมือนกันนะครับในนั้นก็จะแชร์เกี่ยวกับคลิปเกมนะครับที่ลงในช่องของเรานะครับแล้วก็ลงเกี่ยวกับการ์ตูนมีมนะที่เป็นตัวละครมาสคอตจากช่องนะครับใครที่สนใจก็ฝากไปกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมตอนนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม
Happy happy days を過ごすのだよ。くるくる回り出す。今日は good day 君と good day。いやいやお勉強はここまでだよ。